สวัสดีครับผมวีรศักดิ์ศรีสวัสดิ์ทำเกษตรผสมผสานนะครับเจ้าของสวนนายหัวนะครับ
จากวิศวกรโรงงานพลิกเปลี่ยนอาชีพมาสู่เกษตรกรสวนยางพาราแบบเต็มตัว พี่วีรศักดิ์ศรีสวัสดิ์เกษตรกรสวนยางต้นแบบด้วยเกษตรกรรมยั่งยืนของจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้มาในมาดของหนุ่มคาวบอยสุดเท่พาไปดูแปลงเกษตรยั่งยืน สวนนายหัว ที่เปลี่ยนความคิดของชาวสวนยางต้นตำรับ หันมาปรับพื้นที่ในการปลูกที่มีความหลากหลายมากขึ้น
เบื้องต้นเลยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางนะครับโดยอาชีพ ของครอบครัวเลยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมได้เรียนทางสายวิศวะทำงานเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมทำงานเกี่ยวกับงานก่อสร้างอะไรมาก็หลายปีนะครับจนปี 2560 นะครับผมมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวเลยเริ่มต้นก็เป็นสวนยางเชิงเดี่ยวในช่วงปีนั้นนะครับราคายางเนี่ยค่อนข้างตกต่ำผมเองก็มองว่าจะทำยังไงให้มันอยู่รอดในการเป็นเกษตรกรชาวสวนยางนะครับผมก็เลยพยายามเข้าไป พูดคุยกับหน่วยงานก็คือการยางแห่งประเทศไทยสาขาเวียงสานะครับว่าเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้เราอยู่รอดในการเป็นเกษตรกรชาวสวนยางที่ไม่ได้หวังพึ่งแค่ราคาอย่างเดียว
พี่วีรศักดิ์ยังให้แนวคิดที่น่าสนใจไว้อีกด้วยว่า เพราะเกษตรเชิงเดี่ยวอาจกลายเป็นข้อจำกัดของเกษตรกร โดยเฉพาะเวลาราคาผลผลิตตกต่ำ เกษตรกรจึงต้องแบกรับความเสี่ยงนี้ไปด้วย แต่หากเราแบ่งพื้นที่ มีแหล่งน้ำ มีนาข้าว มีที่ปลูกสวนผลไม้ หรือจะลองเลี้ยงสัตว์เลี้ยงผึ้งควบคู่ไปด้วย เกษตรกรก็จะได้ผลผลิตเก็บกินเก็บขายมีรายได้เข้ากระเป๋าทั้งปี ทดแทนรายได้ยามราคายางตกได้อีกด้วย
ก็เลยผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ ใช้พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์เนี่ยได้มากเราต้องมาพยายาม มาดูในสวนยางว่าในพื้นที่ว่างระหว่างช่องแถวมันสามารถที่จะเลี้ยงไก่ปศุสัตว์หรือว่าใน ประมงอะไรได้ครับเราอาจจะต้องทำเหมือนเป็นเกษตรปาณีตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็แน่นอนครับความเป็นอยู่ของชีวิตเนี่ยเริ่มต้นก็คือถ้าเราปรับเปลี่ยนอย่างน้อยๆเราชีวิตเราคุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนก็คือสมมติว่าวันนี้เนี่ยฝนตกไม่สามารถกรีดยางได้แต่เรายังมีแหล่งอาหารก็คือ ไม่ว่าเราจะเลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงแล้วก็ปลูกพืชผักไว้เราสามารถเก็บไปเป็นอาหารแล้วก็ในส่วนที่มันมีปริมาณที่มากพอเราก็สามารถที่จะขายครับก็สำหรับที่สวนนายหัวนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับสำหรับ เกษตรกรนะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ทำเป็นอาชีพอยู่แล้วหรือปรับเปลี่ยนตัวเองเริ่มต้นมาเป็นเกษตรกรเป็นทายาทเกษตรกรนะครับรับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่นะครับก็ ยินดีเข้ามาให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับที่สวนนายหัวก็ผมมีเฟซบุ๊กนะครับเป็นชื่อผมเลยนะครับเป็นชื่อวีรศักดิ์ศรีสวัสดิ์นะครับเบอร์โทรก็เป็น 0857974855 นะครับ
แต่กว่าจะเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้สวนนายหัวได้รับการสนับสนุนจากการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีทุนให้เกษตรกรนำมาปรับเปลี่ยนพื้นที่ ซึ่งปลายทางนั้นก็เพื่อให้เกษตรกรสวนยางพาราไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นยั่งยืนสมกับชื่อสวนยางยั่งยืนนั่นเอง
ความยั่งยืนก็คือหมายถึงชีวิต ความเป็นอยู่ของเกษตรกรดีขึ้นนะครับดีขึ้นไม่ต้องพึ่งจากยางอย่างเดียวไม่ต้องมา ราคา 30-40 บาทแล้วก็ มีปัญหาเรื่องด้านราคาแต่ ถ้าเรามีรายได้จากทุกภาคส่วนมาจุนเจือกันในภาพรวมต่อเดือน มันก็เยอะนะครับมันก็อยู่ได้นะครับยั่งยืนโดยชีวิตเกษตรกรก่อนแต่ยางหรือว่าไม้ป่าหรือว่าตัวอื่นที่มาเสริมเป็นตัวชี้ให้เห็นว่าแปลงนี้ยางก็ยั่งยืนต้นไม้ก็โตคนก็ยั่งยืนด้วยเป็นแนวทางที่ว่าการประกอบอาชีพชาวสวนยางที่มีรายได้กรณีราคายางตกต่ำนะช่วยได้กรณีสวนยางยั่งยืนแบบ นี้ตั้งแต่ปลูกพืชร่วมเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ว่าแยกกันทำนะครับหรือว่าสวนป่านะครับสามารถเก็บเกี่ยวได้สวนยางยั่งยืนตัวนี้นะครับการยางก็แนะนำส่งเสริม เริ่มตั้งแต่ว่าคนที่มีสวนยางอยู่แล้วเอาต้นยางใหญ่ออกแล้วก็ปลูกเพิ่มและก็อีกวิธีหนึ่งก็คือโค่นและก็ปลูกใหม่เป็นสวนยางยั่งยืนร่วมกับไม้ป่าเลย หรือว่าวางรูปแบบว่าจะทำแบบไหนนะครับซึ่งในส่วนของการโค่นปลูกใหม่จะมีงบไร่ละ 16,000 บาทซึ่งแต่ละปีที่กำหนดมา 25% ในสวนยางยั่งยืนมีเกษตรกรสนใจน้อยเพราะคนที่ประสบความสำเร็จในสวนยางยั่งยืนส่วนมากจะทำมาก่อนปลูกร่วมกันมาก่อนได้มาประสบความสำเร็จตอนหลังเพราะว่าตอนเล็กๆการดูแลรักษาในสวนนี้มันจะดูแลลำบากนะกว่ายางจะโตแล้วก็ไม้อื่นจะโตด้วยนี่ทำยากจะมีงบให้อยู่นะครับสำหรับ เกษตรกรที่สนใจจะทำสวนยางยั่งยืนติดต่อได้ที่กยท.สาขากยท.จังหวัดทุกจังหวัดครับ